พี่พระเอกมันก็มันต้องไม่มีเหตุผลอยู่แล้วป้าพี่เปรม
เอ้า เฮ้ยพวกมันนี่มันทำเหี้ยอะไรเอาดิเอาดิขับมารอเอาดิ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 เอาเอามามาเอามาเร็วอยากเจอมาเร็ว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 
นั่นเลยสัตว์ที่ปั๊มอ่ะเร็ว
โอ้ยมาได้ไงอ่ะ
ไปสัตว์
บังเอิญ
ที่ไปการทำโปเตโต้ไปเหี้ย
บังเอิ
อารมณ์
ญ
อารมณ์สุดที่อ่ะไอ้เหี้ย
เร็วมาเลยบังเอิญ บังเอิญมาปั๊มบทบังเอิญบังเอิญเหรอ เอาเร็วเร็วเร็วไอโอไอโอ ไอโอช่วยกูด้วยไอโอไอโอ
ใครรู้ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟต่อยแล้วด่าไม่ให้หูดับเลยนะ
ใครมีตังค์เหลือบ้างอ่ะ
ไอ้ดำพี่ก็คือทำผมนั่นแหละ
กลับไปน้องมันด่าบุพการีพี่ไปแล้วอะพ่อแม่พี่สะดุ้งหมดเลยทุกวันเนี้ย ใครไม่มีตังค์จะเอาใครไม่มีตังค์จะเอา
มีมีไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะเดินเดินออกมาแย่งหน่อยเดี๋ยวแย่งมาหน่อยเดี๋ยวแย่งมาหน่อยตัวมันติดกันเลขมันทับมานี่เดี๋ยวมานี่ใครจะเอาตังค์มาทีละคนเลยมานี่ ขอทีละคนขอทีละคน
เทียบแป๊บแม่งจะหมดแม่งจะหมด เวรก่อนเลยมาแล้วคืนนี้ไอ้เหี้ย
ใบอาวุธไม่หายนี่ฮานะเข้าตู้อย่างเดียว
หายหายแต่ล่าสุดพี่เหมือนเห็นมันมีบัตรประกันนะมันมีบัตรประกันมันมีบัตรประกันใบละห้าแสนอะใบละห้าแสน
ห้าแสน
เออใบละห้าแสน
แม่พี่รองมันมันอูจิวะฮานาคุรุชิไปเจอเพื่อนนะพี่เราต้องรีบไปช่วยนะ
เติมน้ำมันก่อนได้ปะ
ไปดิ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 
พี่บินอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไอ้ไอ้นี่โอเลี้ยงสกอตอุ้มอยู่บอกอะอุ้มอยู่อะปลาฉลามปะ
ไม่ใช่
ป่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อะ อ๋อบิลลี่อุ้ม
พี่บินอะปลาฉลามพี่บินปลาฉลาม
เออ
พี่ไปเติมน้ำมันก่อนได้ปะเติมน้ำมันก่อนได้ปะ
โทรหาบินในแชทเบอร์อยู่ในรักแชทเบอร์บิน
โอเคโอเคโอเค
แต่แล้วเติมน้ำมันก่อนด้านหลังขอ
เติมน้ำมันก่อนได้ปะเติมน้ำมันก่อนได้ปะ
ใช่เบอร์ที่พี่ว่ากูอุ้มอยู่จะเอาไงใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ใช่
เจอเจอนู่นนะพี่ปั๊มน้ำมัน
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงโทนี่ว่าไงน้องเออพี่อยู่ตรงปั๊มบนเติมน้ำมันกันอยู่
ปั๊มบนเหรอ
ใช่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 
ผมว่าอุ้มออกไปมาตัวหนึ่งนะ
เอาเลยเอาเลยเอาแม่เข้าตู้ให้หมด
เติมเลยพี่จะเติมเลยพี่จะเติมเลยพี่
ลองดูลองดู
เออเอาแม่เข้าตู้ให้หมดเอาแม่เข้าตู้ให้หมด
ไม่พี่ เราจะไปดักตัวหลุดไหมมันไปช่วยเพื่อนมาหล่ะพี่เฉินพวกตามโรงพยาบาลอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกก่อเคสให้แม่งวุ่นวายให้หมด
เชี่ยถังน้ำมันแม่งโคตรแพงอ่ะ
ห้าร้อยไอ้สัตว์
สี่พันห้าไอ้สัตว์
เอาถังน้ำมันเอาถังเอาถังน้ำมันไล่ต่อยแม่งได้เอาไว้เหี้ย
เชี่ยพี่เซิร์ฟอีโวสามใช่ไหมอีโวสาม
เออซื้อถัง
ใช่ปะ
เอาถังน้ำมัน
พี่มีใครมีเอ็มร้อยป่ะพี่
เอาถังน้ำมันต่อยแม่งได้
อีโวสิบแปดนะคันเนี้ย
ครับ
อุ้มกันแล้วเหรอ
อุ้มแล้ว
ห้าสิบไปเลยจะได้
พี่เฉินมีเอ็มร้อยป่ะพี่เฉิน
แรงนะคันนั้นแรง
ถุงห่อศพครับถุงห่อศพ
อย่างนี้ทำได้เปล่าแจ็คอย่างนี้ทำได้เปล่ามานี่ก่อน
พี่
พี่มีใครมีเอ็มร้อยป่ะพี่มีเอ็ม
เหมือนผมอุ้มอยู่ปะ
ร้อยป่ะ
เจอปี้แขนแต่
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลยอ่ะเปลี่ยนพี่โทนี่เหรอ
พี่มีใครมีเอ็มร้อยป่ะพี่
ไม่ใช่พี่อุ้มตัว
ไม่มีไม่มีไม่ไปซื้อที่ร้าน
มีกูมีกระเป๋ากระเป๋า ไม่ต้อง
สี่เก้าสองครับพี่
เอาไป
พี่เอาดิเดี๋ยว
ลองดูให้เขารู้ไงว่าถ้ามีอาวุธมันจะเป็นแบบหนึ่งนะ
ลองดูดิเขาไวเกินอ่ะ
เออน้องชายมา
ต้องต่อยก่อนไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าเขา
มีพี่เฉินคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
ตอนนี้ทำได้ก่อน
เอ้ยไอ้มึงฟังกูนะเว้ยมันเปล่าถังน้ำมันปะล่ะไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าทำบั๊กอย่าทำบั๊กอย่าทำบั๊กไม่เอาไม่เอาอย่าทำบั๊กไม่ได้เขาเลยอย่าเพื่อนอย่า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 
อันน้ำมันเขี
อย่าอย่าไปทำบั๊กไม่ใช่เขาเลยอย่าเลยเพื่อนอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใครจะใช้ก็ใช้ผมไม่ใช้แค่นั้นนะ
ไม่ได้ดิหรอ
เอ้ากูไม่ได้เพื่อน
ระวังเขาอยู่ๆเขาขับมาเจอนะ
เอาอุ้มผมทีนึงดิพี่
คือไม่ได้เหมือนกันว่ะ
ทำไมรถคันนี้
เฮ้ยใครก็ได้บอกเบอร์บินให้หน่อยดิใครก็ได้บอกเบอร์บินให้หน่อยดิ
ไม่มีเลยพี่ผมไม่มีเบอร์เลย
ดักแชทอะเก้าสามเก้าอะไรดักแชทอะเก้าสามเก้าอะไรอะใครดูให้หน่อยดิพี่พี่เล็กไม่ได้
พี่มีขับรถอะไรหนีอะพี่
เต็มแล้วเพื่อน
เลยขึ้นขับเลย
หน้ามาแต่งมาไม่ไม่ชัวร์ไม่รู้ว่าไม่รู้เลยว่ะ
อีโวอีโวอีโวครับอีโว
ว่าไงครับ
รวมไหนอะรวมไหนอะ
บิลลี่ไม่รับว่ะ
ปีอยู่ป่ะพี่
แม่ขับอยู่ป่ะพี่
โหแต่ถ้าเซิร์ฟอยู่ไหนอะถ้าเซิร์ฟ
เนี่ยเจออยู่นี่เจออยู่นี่พี่
รถอย่างแข็งอะถ้า
ใช่หรอไม่พังเลยหรอ
ถ้าเล่นเขาอะกรี๊ดเลยอะพี่บอก
หรอหรอบิลลี่บิลลี่อุ้มอยู่ใช่ป่ะอุ้มอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนมันเจอผมด้วยอ่ะ
ไอพี่ไอพี่ไปช่วยป่ะแถวไหนอะบอกบอกพิกัดป่ะพี่ไปช่วยให้
พี่อะไรพี่อะไรพี่
พี่อยู่แถวปั๊มบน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 อยู่ในปั๊มเลยเอออยู่เอออยู่ในเมืองปั๊มบน
ผมกำลังจะไปอำนวยผมกำลังจะเลี้ยวไปอำนวย
เราจะเลี้ยวไปเขาอำนวยใช่ป่ะเจอกันปั๊มบนเจอพี่ไปหาเขาอำนวยหรือเจอที่ไหน
ไม่ผมมันอ่ะมันมันมีตำรวจเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหวออยู่แต่ไม่รู้ว่าตำรวจหรือหมอ แล้วก็มันมีรถสี่ประตูสีเหลืองขับมา
ผมมาขอบน้อยแล้วนะไปขอบน้อย
แล้วไงจะจะมาหาพวกพี่หรือจะให้พี่ไปหา
เธอจะรวมกันใช่ไหมผมถาม
ไม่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 จะช่วยจะช่วยจะช่วยเผื่อช่วยสกัดช่วยอะไรได้ไงคิดว่าไงหรือว่าหรือว่าโซโล่เลย
พี่รอนะปั๊มบนพี่รอนะปั๊มบน
ได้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 
โอ้พี่
บิลลี่กำลังมาบิลลี่บอกว่าเจอพวกมันมาขับมาตามช่วยเพื่อน
พวกมันมาได้ไงอ่ะมันมีเคส
ไม่รู้
มันมีกฎเรียกเรียกเพื่อนเหรอ
เพราะว่าเพราะว่างั้นเราช่วยเถอะ
ไม่ไม่กดเรียกเพื่อน
เพื่อนได้เหรอ
ไม่รู้บิลลี่บอกเงี้ยว่าบิลลี่โดนมาไล่อ่ะมาช่วยเพื่อนอ่ะ
ถ้าเดิมอ่ะหลุดแล้วตามหลุดแล้วตามเรื่อยๆ
ตอนแรกบิลลี่มันคิดว่ารถหมออ่ะแต่มันบอกว่าอยู่ดีมันเจอมันก็เลยขับหนีเดี๋ยวก็รู้
เราไปช่วยมาดิพี่เราไปช่วยมาดิ
รอเดี๋ยวมาขับมาเดี๋ยวมาขับหาเรามึงรอตั้งรถรอเลยมันกำลังมามันกำลังมามันโดนมันโดนพวกนั้นไล่ด้วยล่าสุด
อุ้มปากฉลามหายว่ะ
พี่มีเหรอปากหลามอ่ะ
อุ้มหน่อยดิพี่เฉินนะ
ไอ้เจ้าที่ไม่ได้ซื้อบัตรประกันด้วยนะหน้าสัตว์ไอ้เหี้ยไม่ได้ซื้อบัตรประกันนะ
ลงทุนไปเถอะพี่เฉินห้าแสนนะลงทุนไปเลย
ไม่ไม่ไม่ที่ยังไม่ซื้อว่าเอาจะให้พวกมึงทำของก่อนเข้าใจว่ามันไม่คุ้มมันห้าแสนเลยนะเว้ยมึงคิดว่ามันจะอุ้มกูแบบอุ้มกูเลยเหรอ
แล้วถ้าแล้วถ้าเรามีอาวุธกันหมดอ่ะแล้วมันจะสนุกยังไงอ่ะ
ก็น่าคิดแต่มันสองแก๊งแล้วนะนี่ขนาดเรายังไม่มีอาวุธเนี่ยไอ้สัตว์
มึงมึงเชื่อกูเหอะเขาอุ้มเราไม่หายหรอก
เออกูว่ามันอุ้มเราไม่หายหรอกคิดเหมือนกูเลย
แก๊งหนึ่งมาแค่นั้นเองแต่งงแค่นี้
พี่พระเอกมันก็มันต้องไม่มีเหตุผลอยู่แล้วป้าพี่เปรม
เฮ้ยพวกมันนี่มันทำเหี้ยอะไรเอาดิเอาดิขับมารอเอาดิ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 เอาเอามามาเอามาเร็วอยากเจอมาเร็ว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 
นั่นเลยสัตว์ที่ปั๊บอะเร็ว
โอ้ยมาได้ไงอ่ะ
ไปสัตว์
บังเอิญ
ที่ไว้กลางทางโปเตโต้ไปเหี้ย
บังเอิ
อารมณ์
ญ
อารมณ์สุนที่อ่ะไอ้เหี้ย
เร็วมาเลยบังเอิญ
ไอ้กลุ่มมีคนเดียวอีกบ้าง
บังเอิญมาปั๊มบทบังเอิญบังเอิญเหรอ เอาเร็วเร็วเร็วไอโอไอโอ ไอโอช่วยกูด้วยไอโอไอโอ
ใครรู้ไอ้เหี้ย
ไอเวมสลบ
ตายเลยอ่ะ
ตายเลยรถมาทับแรง
เข็มขัด พี่ไปคว่ำมันคว่ำ
พอได้พอได้
มาลงมาก่อนป่ะพี่
ไม่ไม่ขอให้คนอื่นอุ้มให้คนอื่นอุ้มมึงเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนสกัดแบงก์ก่อนมันรู้เยอะไอ้เหี้ยมึงมาได้ไงมึงดูดิปั๊มบนอ่ะ
ผมมันเก่งไงนะ
เลยเหี้ย
ผมมันเก่งไงนะไง
เออเอาแม่งก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรู้เยอะไอ้สัตว์เออเอาแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
นะพี่
รู้เยอะไอ้สัตว์
เอาภาษาคนรู้เรื่องว่าเนี่ย
ไอโอไอโอไอโอช่วยด้วยไอโอ ไอโอกูบอกให้ลงรถไอโอฟังเพื่อนสิโอลูกพ่อ
บอกไม่ต้องช่วยแล้วฟังรู้เรื่องปะเนี่ย
รถติดจัดอ่ะ
มาขึ้นข้างบนได้ไหม
โอลูกรักโอลูกรัก
จะโดนด่าตอนไหนเฮีย
โอลูกรักของโอลูกรักของข้าโอลูกรัก
ติ่มจัดอ่ะไม่สู้กูสักคนนี่เฮีย
โอลูกรัก
คนเดียวกูเอาหมดไอ้เฮีย
ไอโอ
เฮียมาหลังอานเฮียมารับใช้เฮียไอ้ควายกล้ากล้ากับกูสักคนไปเฮียพวกมึงอ่ะ
ไอโอ
เอาไอ้เจ็บว่ะโอ้ยพี่เราโดนด่ารถความพี่เฉินโอ้ย ตายเฮียโดนด่ารถความไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์มึงมึงก็ลงมาดิมึงก็ลงมาดิ
มึงลงมา
ก็ลงมาดิก็ลงดิก็ลงดิ
ก็ลงมาดิก็ลงมาดิก็ลงมาดิลงมาดิเอาลงมาดิลงมาดิเออลงกูทิ้งไปลงกูทิ้งไปเอาหน้าลงกูทิ้งไอ้โง่ไอ้ควาย
โง่ไง
โง่นักไอ้เหี้ยควายชิบหาย
เหี้ยฟังพวกกูเหมือนหมาไอ้เหี้ย
เชื่องชิบหายเลยเหี้ยเดี๋ยวเพชรกี้ให้กิน
พี่มันไม่ลงอ่ะ
ที่มันไม่มันไม่พังสักทีวะ
เดี๋ยวมันก็พัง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 โอ้ย
พังตอนเนี้ย
เจอดอกนี้ไปเหี้ย
พังแต่เรา
กูเจอดอกนี้ไปแรงแล้วเมื่อกี้แรงนะ ที่กระบะจะพังแล้ว คนเยอะได้หกคนมั้ง
ไอ้ข้างหลังโง่เหมือนหมา
ไอโอไอโอช่วยกูด้วยไอโอกูบอกให้ลง ไอโอลงรถควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วจ้า แม่ลองรถทับคนนะตายเลยนะ
อย่าลืมปั๊มยานะพี่
เออรู้แล้วกูเริ่มเออเออกูแล้วกูแล้วกูแล้ว มึงก็ลองขัดไปเรื่อยอ่ะ
พี่ได้แค้นกับป้าสักคน
ไอโอรถพังแล้วโอ
ยังไงวะ
พีเตอร์ปล่อยกูลงเลย จัดเอง
มีอาวุธเปล่า
ไป
ลงเหลือเราบ้า
ไม่มีกูไม่มี
หลบหลบมาก่อนหลบ
เรือหนอเรือหนอเรือหนอ
สัตว์นี่มาอีกแล้วสัตว์นี่มาอีกแล้ว
สวยดิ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 
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่อะไร
สวยดิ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 
สวยเหี้ยอะไรมึงไอ้เรือไอ้ควายไอ้เรือไอ้ควายยาอ่อนไม่ยาก
เหี้ยดีมากฮิปฮอปเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่ไรตัวเลือดไอ้ควาย
ไม่สวนไอ้ควายไอ้ยี่โง่สวนดีสัตว์เสียงเป็นเหี้ยอะไรเสียงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยโดนเนมไอ้ควาย
เพื่อนดีว่ะกูชอบว่ะนั่งดูเพื่อนลงกระทืบ
เหี้ยโนเนมเหี้ยอะไรอะสวนเหี้ยอะไร
โนเนม
ไม่สวนตัดพูดดิตั้งใจต่อย
หัวทองไอ้เหี้ยวิ่งหนี
อุ้ยจะจะหนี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 ครับพี่จะหนีครับพี่
อุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่ถือปืนเปล่าพี่
จะหนีหรอจะหนีหรอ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 
นี่ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
หนีหรอเอ้าเหี้ยชิบหายบันไลน่อง
หลุดไปไหมล่ะพี่เฉินอันนั้น
มันหลุดไปแล้วมันหลุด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 
ก็เก่งอ่ะพวกมึงเลยพวกมึงเลยล่วงล่วงหมดไงก็เก่งอ่ะทำไมหรอทำไมหรอพวกมึงเลยล่วงหมดไงก็เก่งไง
มาก่อนเหรอมาก่อนเหรออุ้ย
โง่โง่จริง
โง่โง่
เพื่อนไปดิออกเพื่อนไปดิออกเพื่อนไปดิ
อันนี้มาก่อนมาก่อนได้แค่นี้เหรอฮะ
มาเหอะไอ้เหี้ยนี่เก่งมากไงไอ้เหี้ยนี่ตาม
เฮ้ยมึงมึงเพิ่มเคสอุ้มแม่งดิ
ส่งมาดิส่งมาดิ
เคสดิเพิ่มเคสดิอุ้มแม่งดิอุ้มแม่งดิ
แล้วนอนทำเหี้ยเลยไอ้
ห่อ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 ช่วยกันห่อหน่อยเฮ้ยช่วยกันห่อหน่อย
ตามตระกูลด้วยไอ้เหี้ยวินเทอร์เฟลไอ้สัตว์
ช่วยกันห่อก่อน
พี่ทำไมผมห่ออุ้มคนนี้ไม่ได้อ่ะ
เออขึ้นมาโชว์
มาเพิ่ม
ใช่ปะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ลงมา
โชว์ไว้หลอหลอหลออยู่
เออเดี๋ยวกูอยู่ปรุงอันนี้เลย
ใส่เปรย์ไม่ได้ปะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเนี่ยคน
ใส่ไปให้ใส่ไปให้ใส่ไปให้นี่นี่กูใส่ไปให้
ผมอยากได้ตัวนี้อยากได้อ่ะตัวเนี้ย
เอาได้แล้วนี่ไง
เอาไปเลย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 เพื่อนเอาไปเลยเอาไปเลยอุ้มแม่งเข้าตู้ให้หมด
เอาไปเอาไป
เนี่ยดูดิ
เอาดิดิ
ไอ้ศพเบ้าไอ้ศพเบ้า
นี่ศพดื้อเหรอ
ได้อ่ะผมอยากได้พี่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยใครใครมีของซ่อมไหมพี่
มีมีมีเรือมาเรือเรือเรือมานี่เรือมานี่
อ๋อไม่ได้
ไหนพี่
ใครปล่อยผมโดนจับนี้
ตีเหลือเกินนะมึง
เฮียผมไปซัดกับมันในคุกต่อ
ไปเดี๋ยวเอาไป
พี่คิดว่าไงอ่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เงียบกริบอ่ะอยู่ในคุกเงียบกริบ
ผมอยากได้พี่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้หมอมาแล้วนะเว้ยมึงรีบเอาออกเฮ้ยหมอมาแล้วนะเว้ย
มันห่อไม่ได้ตัวนี้พี่ผมอยากได้ตัวนี้อ่ะพี่เห็นป่ะ
ออกไม่ได้เหรอไหนลองดิพี่เอาได้ดิ
ได้แล้วได้
ได้เลยเห็นป่ะมันก็
ไอ้แวนขอพูดมาดิ
อ้าวเฮียเอ้ยโชคดีไปมึง
พี่ผมบอกให้
ไปมาโทนี่เอาศพอื่นไปเอาศพอื่นไปโทนี่เอาศพอื่นไปเพิ่มเคสหน่อยดิโทนี่เอาศพอื่นเพิ่มเคสไปหน่อยดิ
นี่ไงมันอยู่ในมือผมเนี่ยศพเนี่ย
เอาไปดิเอาไปดิโทนี่ไปเลยดินี่ไปเลยดิ
ต้องมองเพื่อตาม
ไม่แวน
ลงมาช่วยไม่ได้
เอาไอ้แหวนดีกว่า
ไปเบิกกันดิ
หมดแล้วอ่ะอยู่ที่พวกเราหมดเลยสามพันอ่ะ
พี่แวนนี่ใครเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ใช่เพื่อนเรา
เอาไอ้เหี้ย
เพิ่มมันขึ้นได้ขึ้นมานะ
เฮ้ยอุ้มไปเคียนี่เลยไหมไอเรือไอ้สัตว์
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เปไว้ก็ได้เปไว้ก็ได้
เกียร์ไปศพวะพี่เอาไปพี่ทน
ไอ้นี่นี่เฮ้ยรถกระบะมาว่างรถกระบะว่างรถกระบะว่างเดี๋ยวกูกระบะไป
เอาเฮียกลับ
เป็นที่อะไรมันไม่ซ่อมวะนี่มันซ่อมอยู่ในที่อะไรวะเนี่ย
มีพวกมันหนีมีพวก
พี่ต้องขึ้นบนรถ
นั่งบนรถเหรอแล้วนั่งบนรถแล้วกดเหรอ
ใช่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 
ใช่
เอาชั้นต่ำนี้ไปก็ได้ไป
อันนี้มันห่ออันนี้มันห่อห่อห่อเปนะ
เออไม่เป็นไรห่อเปพอแล้วห่อเปพอแล้วไม่มีอาวุธ
พาทัวร์
พาทัวร์พาทัวร์ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงบิลลี่ฮัลโหลว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงแถวเอ่อทางออกไฮเวย์เส้นทางออกไฮเวย์
ไฮเวย์
ใช่ไฮเวย์เส้นทางออกไฮเวย์
มันอุ้มก็ได้หมดเลยโจ
ไอ้กล่องอะพี่
กล่องซ่อมเหรอ
ใช่
ลงมาดิพี่นุ๊ก
กล่องอะไรกล่องกล่องอะไรจะเอาจะเอากล่องอะไร
กล่องซ่อมกล่องซ่อมกล่อง
อยู่ที่ไหนเองอยู่ที่ไหนเองอยู่ที่ไหนให้พี่ไปหาไหม
ผมอยู่ผมผมอยู่แซนดี้ชอเลยพี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไป
แซนดี้ชอเหรอให้พี่กลับไปหาไหมอะสอนอแถวสอนอทะเลทรายอย่างเงี้ยเหรอพวกนี้เหรอ
เออเอาเป็นเจอเจอหลุมหมูหลุมหมูจกปูน
หลุมหมูจกปูนใช่ป่ะโอเคได้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ปูนปูนจกหมูถูกป่ะไอ้ที่ปูนปูนทำหมูเออโอเคกำลังรีบไป
ด่วนเลยนะด่วนเลยนะ
กำลังรีบไปกำลังรีบไป
ไม่ต้องขอพูดโอ้ย
ไปเสพไปเลยไปเสพไปเลยไม่ต้องรับ
อุ้มใครมาพี่
นอนนิ่งๆนอนนิ่ง
ขอพูดเลยเมื่อกี้เพื่อนมึงเข้าไปอยู่ในคุกไอ้เหี้ยเงียบชิบหาย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษโทษโทษ
ใจเย็นน้อง
แม่งเห็นปากดีชิบหายตอนอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ย
รั่วอะไรกูไอ้เหี้ย
แค่นี้เขาว่าไอ้นี่เราตอบตรงหัวใจแล้ว
เออ
แต่ไปทรมานซวงหัวใจเขาเลย
โอเคโอเค
ฮัลโหลว่าโทนี่ฮัลโหลว่าไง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 
ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนกันเอ่ออยู่ตรงแถวไอ้จกปูนจกปูนลูกหมูอะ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 หมู
ไปเลเวลใหม่
ถ้าไปเลเวลใหม่อะ
เฮ้ยไอเฉิน
หมอตามมา
หมอตามมาพี่
ใครอุ้มมาไม่มีใครอุ้มนี่ใครอุ้มให้หมอไปดิ
อยู่เนี่ย
เฮ้ยเราต้องเราต้องไปโรงพยาบาลใช่ป่ะอันนี้ผมต้องมาเพื่อไปโรงพยาบาลใช่ป่ะ
ผมผมห่อเปแม่งมา
เอ้าใช่เหรอโยเมอร์เนี่ย
ใช่พี่
โอ้เฮียไม่เห็นเลยสัตว์ไหนวะ
ศพไปไหนอะ
ไหนอะ
เอ้าผมผมอุ้มมาพี่
เออลืมบอกว่าศพมันจะชอบเด้ง
หรอบิลลี่พี่ถึงแล้วนะพี่ถึงแล้วนะมึงอยู่ไหน
ผมลืมบอก
พี่จอดอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะรถสีเหลือง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเออเออใช่รถกูเสียเงินรถกูเสียเงิน
ไม่แล้วรถสีเหลืองรถใครอ่ะ
รถหมอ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 
ตอนนี้ผมอยู่ผมอยู่ข้างบนพี่มาตรงหมูได้มาตรงที่ทำหมูเลยอ่ะ
ตรงที่ทำหมูเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่ต้องวางพี่ไม่ต้องวาง
เออไม่วาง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 พุ่งขึ้นเร็วๆเราที่ไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหมตรงไป
ใช่ใช่ผมอยู่ที่ทำหมูเลยตอนเนี้ย
อ๋อไอ้ที่รถอยู่ข้างหน้านั่นเลยป่ะ
ใช่ผมอยู่ข้างในข้างในหมูเลยพี่
ข้างในหมูเหรอ
ข้างในที่ทำหมูเลยนะข้างในที่ทำหมูนะที่ทำหมูเลยอ่ะไม่ใช่หลูกหมูนะ
ที่ทำหมูอ๋อโอเคโอเครู้แล้วนะขวามือ ใช่วะที่หมูทางนี้ปะวะ
ไหนอยู่ไหนพี่ผมอยู่หน้าถนนนั่นน่ะ
หน้าถนนหน้าถนนนึงนะกำลังขับไปอยู่ขับไปอยู่ครับกำลังขับไปอยู่
โอ้คนมาเห็นมากเลย
ไหนวะ
หน้าถนนฝั่งไหนพี่ไฮเวย์หรือว่าอะไร
ไอ้ตรงถนนทางเส้นไปเลเบลใหม่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวขับมาแล้วเดี๋ยวขับมาแล้วเนี่ย <coughs> มองหามึงอยู่เนี่ยพี่ขับรถกระบะสีน้ำเงินบิลลี่ ไหนรถมึงวะ
ไอ้หมอหมอมาตามผมแป๊บนึง
เออเออเออ
ฮอมีฮอตามผมอยู่มีฮอตามผมอยู่ เอ่อ
พี่
ฮอ
ฮอตามหนูเปล่า
ตามบิลลี่ตามบิลลี่ตามบิลลี่
เลเบลปะ
เฮียอะไรวะ เลเบลหัวเลเบลเลเบลใหม่เหรอ
เออเลเบลใหม่เลเบลใหม่เลเบลใหม่
เร็วใหม่เร็วใหม่เร็วใหม่
ดังเชียว
ตามอยู่
เออเออขับไปอยู่ขับไปอยู่ขับไปอยู่
กูว่าฮอไม่เซียนหรอกเอาปะ
ไม่เขาไม่ตามเราเนี่ยตามเราเนี่ยพี่
ตามบิลลี่ตามบิลลี่ฮอตามบิลลี่
แต่พี่
ไปอยู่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  พอตามตรงนี้แล้วนะ
ถึงแล้ว
เออจะถึงแล้วเหมือนกันนิดเดียวนิดนึงจะถึงแล้ว เฮ้ยฝากพวกมึงฝากช่วยมอฮอยกูหน่อยนะเว้ยเผื่อมันตามมา
มันวนกลับไปแล้วอ่ะตามโทนี่
เออมันตามโทนี่บิลลี่ฮอมันตามโทนี่
โอเคโอเคผมกำลังเลี้ยวเข้าเลยไปใหม่แล้วตอนนี้
โอเคเดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วอันนี้เดียวจะถึงแล้วเหมือนกัน
อยู่ตรงหน้าตู้เลยหน้าตู้หน้าตู้เลยไปใหม่เลย
หน้าตู้เลยใหม่โอเครู้เรื่อง
ด่วนๆเลย
เออถึงแล้ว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  นี่นี่นี่ พวกมึงต้องลงมาใกล้กู เอาเลยน้อง เอาข้าวป่ะข้าวป่ะ
ไม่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 ข้าวมีข้าวมีข้าวมี
บิลลี่โจโตเมื่อไหร่โทรมานะน้องโอเคป่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องจะพยายาม
สู้ๆไว้พี่
ที่นี่มันเกียร์ทีหายวะสี่สิบห้าป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มันปากหลองพี่ตัวนั้นอะ
ถามศพเขาได้ไหม
อย่าเลยเขาก็จะบอกมึงหรอก
ผมปิดไม่ให้เขาพูดพี่
เออนั่นแหละตามนั้น
เจอกัน
เออเออ ไม่ต้องถามเราบังกูว่าไม่น่าไม่น่าถามมันมันก็ไม่ตอบมึงหรอก ไปเถอะแล้วมึงรอที่อะไรบัง
กูไม่พูด
ไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นกูเล่นกูปวดใจเลยเหี้ย เจออย่างนี้ไปเล่นกูปวดใจเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมข้าวมันไม่แดกวะ
เฮ้ยไปส่งไปส่งกูแล้วเดี๋ยวกูไปนอนดูอ่ะพรุ่งนี้กูต้องพาแฟนไปหาหมอแต่เช้า
อ่ะได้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 
ฮะไอ้สาธุ มึงบังเขาด้วยเหรอวะ
อะไรพี่ก็มัน
มึงบังเขาด้วยเหรอ
มันบัฟผมก่อนอะ เฮียนี่ผม
หรอ
ไม่ได้ด่า
หรอไปนี่ไปนี่เวลาซ่อมรถต้องนั่งอยู่บนรถแล้วกดซ่อมนะไม่ใช่ลงไปซ่อมข้างๆนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับนั่งอยู่บนรถแล้วซ่อมถึงจะถึงจะซ่อมนะ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
ตอนแรกก็ไม่อะไรหรอก
ไอ้บางสักไฟก่อนไปปะหาเราเราเอาแม่งเลยเอาปะไอสัตว์เอาปะเอาปะ
เอาเลยพี่
เอาปะไอสัตว์เอาปะ
ใจทุใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นทุ
สาธุด่าแม่ให้หูดับเลยเออสาธุสาธุด่าแม่ให้หูดับเลยสัตว์เอาดิ นาทีจะมีอารมณ์แบบนี้เว้ย
เป็นบุญหูชิบหายเลยวันนี้เห็นดาราด่าคนว่ะ
แม่งผมตกใจเลยอ่ะเอามึงเอางี้เหรอ แล้วเหมือนเก่งนะเห็นเก่งแต่ปากไอ้เหี้ยผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยเดือดจริงดิว่ะ ไอ้เหี้ยเดือดจริงดิว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เสียงหอพี่
ไม่ไม่ปล่อยไปเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเราไปหาหาตีแม่งเลย
พออยู่บนหัวมีอะไร
เราห้าคนนะมึงอย่าลืมว่าเราห้าคนนะเลือกจำนวนมาดีๆนะมึง
ดูให้พี่
ถ้ามันสิบบวกนี่คือกูหล่นกูไปตามมันเลยนะกูบอกให้มันเอาหอกูไปเหมือนกันนะ
ใครอุ้มเปอยู่ปล่อยให้ตำรวจได้เลยลาก ต้องห่อศพอย่างเดียว
อ๋อโอเค ต้องห่อศพอย่างเดียวถึงจะได้
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.